ทีมศรีกรุง VIP ลุย 2 ปี happy ตลอดไป คือผมไม่ได้เป็นคนที่ดีมาก แต่ผมเป็นคนที่ดีขึ้นนะครับศรีกรุง VIP ดีขึ้นทุกวันศรีกรุง VIP ศรีกรุง VIP ศรีกรุง VIP ขอบคุณมากครับผม
ฟองขั้นพื้นฐานให้กับประชาชนคนไทยทั่วประเทศ
แล้วคุณเป้ไม่เคยกลัวเลยนะคะว่า ทีมงานจะเก่งกว่าคุณเป้นะคะคุณเป้ภูมิใจนะคะที่จะสอนตัวแทนนะคะให้เก่งกว่าคุณเป้ด้วยซ้ำค่ะ
เพราะธุรกิจนี้นะ คุณไม่ต้อง รักษายอด เราไปบอกต่อบอกทุกคนเลย นะตอนนี้ผมมี580,000แต่ประชากรเมื่อกี้บอกว่า66 ล้านเลยเยอะแยะ เพราะธุรกิจนี้ คุณดูรอบตัวนะ เงินหมดทั้งนั้นเงินทั้งนั้นเลย
อย่าให้เราเมื่อยล้าในการทำดี เพราะว่าถ้าเราไม่ท้อใจแล้ว เราจะได้เก็บเกี่ยวในเวลาอันสมควร
คุณมีความสามารถอยู่ในตัวทุกคนนะครับ ความล้มเหลวนั่นคือเป็นจุดที่จะทำให้คุณประสบความสำเร็จในอนาคตโชคดีทุกคนครับ
ไปให้สุดแล้วหยุดที่รวยรวยรวยค่ะ
แล้วเราจะไม่สะดุดกับอุปสรรค
คือการที่เรานะคะได้สร้างคุณค่านะคะให้สังคมนะคะใช่ช่วยเหลือผู้คนนะคะที่ประสบภัยจากรถนะคะมีความคุ้มครองค่ะ
ความตั้งใจและความมุ่งมั่นจะนำพาเราไปสู่ความสำเร็จค่ะ
อยากสำเร็จต้องทำตัวอย่างผู้นำทุกท่านนะครับ และคุณจะสำเร็จครับ
ไม่ใช่ความสำเร็จของผมเพียงคนเดียว แต่ว่าเป็นความสำเร็จของทีมงานทุกคน ผมขอส่งต่อรางวัลนี้นะครับ ไปถึงคุณ ขอให้คุณได้รับรางวัลนี้เป็นคนต่อไปครับ
ไม่อยากจะเอาจริง เมื่อกี้เนี่ยอ่อยให้โค้ชชอบไปก็แล้ว
เดินไม่ได้เดินเดินไม่ได้คลานครับคลานไม่ได้โดดลงน้ำได้เลย
ขอเสียงปรบมือที่คนมาเลย เต็มร้อยเลยครับ โอเค
คือทำเป็นทีมเนี่ยบอกเลยว่ามันสำเร็จเร็วกว่าที่เราไปคนเดียว
ไม่อยากเป็นคนแก่ที่อยู่บ้าน ใช้เงินกับลูกซื้อหวยกับกินหมากค่ะ
จะดูแลทีมงานนะครับให้ปรับระดับให้ได้มากที่สุดแล้วก็จะพาตัวเองนะครับปรับระดับแล้วก็มีค่าใช้งานที่มากกว่า 50,000 บาทต่อเดือนครับ